สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างคะ ขอให้มีเช้าวันจันทร์ที่สุขสดใสนะคะ วันนี้ทรายก็ตอนนี้ทรายถึงที่ทำงานแล้วล่ะ ตื่นเช้ามาก็รู้สึกว่าฝนจะตกนะตอนเมื่อคืน เพราะเห็นพื้นเปียกๆอยู่ ช่วงนี้พายุโซนร้อนเข้ารู้สึกนะ ทรายก็จะมาทำงานก็เวลาประมาณนี้แหละ ช่วง 7 โมง 7 โมงครึ่ง แต่เวลางานจริงๆของทรายเข้า 8 โมง แต่การที่ทรายมาเช้ามันก็ดีอย่างหนึ่ง ทำให้ทรายได้มีเวลาตั้งสติ ว่าจะต้องทำอะไรก่อนอะไรหลัง เพราะทรายก็ดูงานหลายส่วนอยู่เหมือนกัน ทรายดูงานพวกการเงินการบัญชี HR แล้วก็ Merchandiser Merchandiser ก็คือตำแหน่งที่ ผลักดันผลิตภัณฑ์ของบริษัทเข้าใน ท้องตลาด อย่างเช่น ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของบริษัททรายก็จะมีอยู่ในวสันต์ 7-Eleven Boots EVEANDBOY อะไรประมาณนี้นะคะ แต่การมาทำงานเช้ามันก็ไม่มี มันก็มีข้อเสียนิดนึงทรายไม่ได้ทานข้าวเช้า <laughs> ทรายก็จะอาศัยกาแฟเป็นประจำนี้ทรายก็ยังไม่ได้ลงไปซื้อกาแฟเลย ก็ช่วงนี้ทรายก็เตรียมเพลงเป่าขลุ่ยไว้เพลงหนึ่ง แต่จะไม่ได้เป่ากับคาราโอเกะนะ จะพยายามเป่าแบบ ที่ไม่มีดนตรี ก็คอยฟังกันแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นเพลงอะไร <laughs> แต่ก็เพลงทางเหนือๆแหละ เป็นเพลงที่ทรายเคยเป่า ก็ คิดว่าช่วงนี้ก็จะหันมาทำเพลงแบบที่ไม่ค่อยมีคาราโอเกะประกอบ 1 เลี่ยงลิขสิทธิ์ด้วยอะไรด้วย 2 ฝึกตัวเองด้วย เพราะความจริงว่าการเป่าขลุ่ยเนี่ยบางทีดนตรีมันก็ช่วย มีส่วนช่วยเป็นอย่างมากนะคะ ที่ทำให้เสียงขลุ่ยเพราะขึ้น เราก็จะติดกับความเคยชิน แต่ถ้าเกิดเราเป่าขลุ่ยเดียวๆเนี่ย เราจะได้เห็นชัดเลยว่าเสียงขลุ่ยเราเป็นยังไง แหบไหม อะไรไหม เพราะเราไม่มีตัวช่วยละ ไม่มีตัวช่วยในการปรับเสียง ไม่มีตัวช่วยในการเอาดนตรีมากลบ ไม่มีตัวช่วยที่จะทำให้เสียงขลุ่ยกังวาน พูดง่ายๆคือตัวของตัวเองล้วนๆเลยที่ จะทำให้ขลุ่ยมันเพราะมาได้ ทรายก็คิดว่าทรายก็จะกลับมาฝึก อีกครั้งหนึ่ง เมื่อก่อนจริงๆแล้วทรายไปเรียนขลุ่ยมาพักหนึ่ง ทรายก็ฝึกแบบนี้ แต่ว่าพอติดช่วงโควิดนี่แหละ ช่วงโควิดตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วทรายก็ไม่ได้ไปหาครูท่านเลย ทรายก็มาหันเป่ากับคาราโอเกะบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ก็จะกลับมาฝึกแบบเดิม คลิปก็อาจจะ บางท่านก็อาจจะผิดหวังนิดนึงว่าอุ๊ยตายตายแล้วทำไมไม่มีดนตรี <laughs> เสียงมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ก็ อาจจะขัดใจบางท่านบ้างจากที่เคยฟังจาก ที่มีคาราโอเกะกับมีดนตรีประกอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ต้องฝึกกันนะ <laughs> เพราะใจรักทางนี้ ก็โอเคค่ะเช้านี้ทรายก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ความสุขในวันแรกของสัปดาห์ แล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวให้ปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะที่เราเผชิญกันในปัจจุบันนะคะ ก็ ทุกคนก็หวังว่าจะผ่านไปด้วยดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทรายก็ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกคนด้วยนะคะ ทรายก็ไม่ค่อยไปไหน เหมือนเดิม ออกจากบ้านก็ใส่หน้ากากแต่มาทำงานก็จะไม่ได้ใส่แมสใส่อะไรมาก ก็ที่ทำงานก็มีโดนกักตัวไปแล้ว2คนเนื่องจากเขาไปต่างจังหวัดมา เจ้านายก็เลยให้กักตัวไป2อาทิตย์ ก็ <laughs> ที่บริษัทจะเข้มงวดนิดนึง นะคะ ก็วันนี้ก็ขอคุยเล่นๆกับเพื่อนแค่นี้นะคะก็คือไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ขอบคุณนะคะที่ให้การสนับสนุนตลอดมานะคะสวัสดีค่ะ